สวัสดีครับน้องๆนี่คือการติว แกท เชื่อมโยงคอร์สติวเข้มกับติวเตอร์อารมณ์ดีพี่นกหวีดเองจ้า ตอนนี้เรามาถึงหน้า สี่สิบหก แล้วนะครับ แนวข้อสอบเรื่องคลายเครียดด้วยการสร้างความสุข มาลองทำบทความนี้กัน ไม่แน่นะครับน้องๆอาจทำให้น้องๆเนี่ยคลายความเครียดเกี่ยวกับการสอบลงได้บ้าง ไปลุยกันเลย พารากราฟแรกมีการพูดถึงความสุขบ่อยมากๆเลยครับ และคำว่าแบ่งตรงนี้ช่วยบอกใบ้ให้เรารู้ว่าจะมีความสัมพันธ์แบบการแจกแจงหรือแบบดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน มาแล้วครับลูกคนแรกการเสพสิ่งต่างๆทางประสาทสัมผัส รหัส สี่สอง โยงเลย ผิดนะครับ เพราะว่าลูกคนแรกของ สี่สี่ คือความสุขขั้นที่หนึ่ง รหัส สี่ห้า ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ส่วนข้อความ สี่สอง นั้นเชื่อมโยงกับ สี่ห้า ด้วยคำว่าเกิดจากอีกทีครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบ A โยงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นความสุขขั้นที่หนึ่งก็ได้เชื่อมโยงกับข้อความ สี่แปด ด้วยคำเชื่อมแบบดี มีลักษณะเป็นตรงนี้ด้วยครับ รวมทั้ง สี่เก้า ก็เป็นลูกอีกคนของ สี่ห้า ด้วยนะจ๊ะ ความสุขขั้นที่สอง เกิดจากการให้รหัส สี่สาม เป็นการเชื่อมแบบ A โยงจากหลังมาหน้าครับ อ๋อและอย่าลืมเด็ดขาดนะครับว่า สี่หก ก็เชื่อมโยงกับ สี่สี่ แบบดีด้วยนะ เพราะตอนนี้เรากำลังแจกแจงความสุขกันอยู่ยังไงล่ะครับ ความสุขขั้นนี้ซึ่งหมายถึงข้อความ สี่หก มีลักษณะเป็นความสุขร่วมกัน รหัส ห้าศูนย์ ตรงนี้เป็นแบบดีโยงได้แบบนี้ครับ ส่วนพารากราฟนี้มีข้อความอยู่สองรหัส จุดเชื่อมโยงกันก็คือคำว่าเป็นที่มาของ ถ้าพูดถึงที่มาหรือบ่อเกิดอะไรแนวนี้นะครับ นั่นคือความสัมพันธ์แบบ A นะครับ อะไรมาก่อนก็เป็นเหตุไป อะไรเกิดตามมานั่นแหละครับคือผล และพารากราฟนี้ก็ได้อธิบายไว้ชัดเจนว่า การได้อยู่ในสังคมที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนั้นน่ะเป็นที่มาของความสุขขั้นที่สามเมื่อข้อความ สี่หนึ่ง เป็นที่มาของข้อความ สี่เจ็ด ก็แสดงว่า สี่หนึ่ง เป็นเหตุ โยงหาผล สี่เจ็ด แบบนี้ครับ อ๋อและอย่าลืมนะครับ สี่เจ็ด ความสุขขั้นที่สาม ก็เป็นความสุขอีกระดับหนึ่งของ สี่สี่ ด้วยนะ นอกจากนี้ก็ไม่มีการเชื่อมโยงอะไรอีกแล้วจ้า ไปดูรถไฟกันที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้เลย และรหัสคำตอบก็อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ จบแล้วครับน้องๆ เป็นไงบ้างครับ ทำถูกกันไหมเอ่ย ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย